ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด เสนอ ด้วยพระบารมี สืบสานคุณค่าความดีตามรอยเบื้องพระยุคลบาท
การทำงานเพื่อสังคม เวลาไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่าควรจะเริ่มทำเมื่อใด แต่เป็นใจที่คิดจะให้ต่างหากนะครับ ที่เป็นแรงผลักดันให้เราก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้ คุณพันศิรีคุณากรไพบูลย์สิริ อีกหนึ่งคนรุ่นใหม่ที่มีหน้าที่ความรับผิดชอบ ที่อาจจะดูมากเกินกว่าอายุ แต่ผลงานของเธอก็พิสูจน์ได้ถึงความตั้งใจจริง
เราเองก็เป็นแค่จุดเล็กๆจุดหนึ่งนะคะ แต่เราก็อยากที่จะมีประโยชน์ต่อคนอื่นบ้าง ก็ทำงานเป็นผู้จัดการมูลนิธิรามาธิบดีนะคะ หลักๆก็คือระดมทุนเงินนะคะในการบริจาคเพื่อสร้างอาคารสมเด็จพระเทพรัตน์นะคะ แล้วก็บริหารจัดการภายในให้ทรัพย์สินหรือว่าเงินทองต่างๆนะคะ ที่มีคนบริจาคเข้ามาเนี่ยค่ะนำไปใช้อย่างมีประโยชน์สูงสุดค่ะ เนื่องจากเงินที่ใช้อะค่ะ ไม่ใช่เงินของเราเอง คือเป็นเงินที่แบบมีผู้มีคนเนี่ยใจบุญเป็นกุศลเนี่ยให้เรามา เราเองก็ต้องใช้ทำอะไรเนี่ยด้วยความระมัดระวังมากขึ้น
สิ่งที่เป็นหลักยึดในการทำงานคือการทำงานเพื่อส่วนรวม และสิ่งนั้นต้องเกิดความยั่งยืน อันเป็นแนวทางที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานไว้
ส่วนรวมอะค่ะว่าก็คงเหมือนกับว่าอย่ายึดแต่ประโยชน์ตัวเองนะคะ อาจจะให้ดูประโยชน์แบบของคนอื่น ประโยชน์ขององค์กรว่าอะไรดีต่อองค์กรดีแบบดีอย่างเงี้ยก็คือดีให้มันยั่งยืน งานที่เราทำได้ประโยชน์กับตัวเองด้วย ในแง่มุมของว่าเออเราภาคภูมิใจกับตัวเองนะคะ แล้วก็ในแง่มุมกับคนอื่นคือมันก็ได้ประโยชน์ด้วย พูดถึงตอนนี้มูลนิธิอะค่ะ ก็พูดถึงเรื่องของซื้อเครื่องมือทางการแพทย์สร้างโรงพยาบาลหรือเรื่องของวิจัยยา จริงๆอะไรมันก็สามารถเป็นที่ยั่งยืนกับคนไทยได้
พันศรีบอกว่าเธอเป็นเพียงฟันเฟืองเล็กๆส่วนหนึ่งเท่านั้น หากแต่ยังมีผู้อยู่เบื้องหลังอีกมากมายที่ร่วมกันขับเคลื่อนทำงานเพื่อสังคม ด้วยใจมุ่งหวังจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อประโยชน์ผู้อื่นเป็นสำคัญ
ท่านอยู่ในจุดที่จริงๆท่านเลือกที่จะที่จะไม่ต้องทำงานเหน็ดเหนื่อยขนาดนี้ได้ และท่านก็เลือกที่จะทำ คือท่านก็มองถึงประโยชน์ของคนหมู่มากมากกว่าตัวท่านเองนะคะ
ร่วมเฉลิมพระเกียรติโดย บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด